สวัสดีครับ ก็อยู่กับพวกเราช่อง Playtime นะครับ ก็หลังจากคลิป vlog ที่ได้ลงไปเนาะที่ได้ไปเดินที่สะพานเหล็ก ก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิวและก็ unbox นะครับ เจ้านี่เลย แดน BENPRESTO Asakura Yoh จากเรื่อง Shaman King ครับผม เป็น figure ตั้งโชว์เนาะ เท่ๆเก๋ๆครับผมมาดูกล่องรอบๆนะครับ ปึ๊บ ด้านข้าง ด้านหลัง อีกข้างหนึ่งนะครับ ใต้กล่องเมื่อกี้ก็เห็นราคาเนาะ ก็ราคาตัวนี้ครับอยู่ที่ 675 บาทนะ ราคากลางบวกลบไม่เกินนี้ ไม่เกิน 700 นะครับ แล้วแต่ร้านต้องพูดว่าแล้วแต่ร้านแล้วแต่สถานการณ์เนาะโอเคครับผมSHAMAN King ตอนนี้นะครับ ได้รีเมคนะฮะ ลง Netflix นะครับผมถ้า อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงลองไปติดตามกันที่ Netflix นะครับ หรือถ้าอยากดูตัวปี 2001 นะครับ ก็ลอง search ใน Google ดูได้นะครับ คิดว่าน่าจะยังมีให้ดูอยู่นะฮะ เพราะว่า การ์ตูนก็ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งเนาะ โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปดูด้านในของเจ้านี่กันเลยดีกว่า โอเค หลังจากแกะ กล่องแล้วนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะมี ดาบฮารุซาเมะนะฮะ นี่โอเคเนาะ เขาจะแบ่งออกมาเป็น2ท่อนนะครับ ก็คือตัวส่วน ด้ามดาบกับตัวฝักดาบเนาะ2ชิ้นมันประกบกันได้ 2 ก็จะเป็น ป้ายหลุมศพของอมิตาบารุนะฮะ แต่ตัวมันไม่มี detail เลยเนาะ ก็คือเป็น โล้นๆอย่างนี้เลย ชิ้นหลักเลยนะฮะ ชิ้นที่3ก็คืออาซากุระโยนั่นเอง นี่สุดเท่ไปเลย ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น Action Base หรือเรียกง่ายๆก็คือ เรียกว่า Action Base คงไม่ถูกต้องเรียกว่าฐานแล้วกันเนาะ โอเค และในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะฮะ นี่ไม่มีอะไรแล้ว เห็นไหม แต่สมมติว่าใครอยากรู้อยากติดตามก็จะมีเป็นพวก Line Official นะครับกับInstagram แล้วมี Facebook ตรงนี้ด้วยก็คือสามารถดูได้เลยตามนี้เนาะชื่อตามนี้เลย BENPRESTO Official นะครับผมโอเคกล่องไม่เกี่ยวแล้ววางไว้ก่อน มาดูที่ตัวโมเดลดีกว่า โอเคมาดูที่รายละเอียด หน้าตานะฮะเห็นเนาะโอเคหน้าตาสวยงามนะฮะลงรายละเอียดมาได้ดี แววตาสวยเลยฮะแววตาเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะง่วงๆหน่อย โอเคตรงนี้จะเป็นสร้อยนะฮะ แล้วก็นี้นะครับก็จะมีไฮไลท์ ตรงสีขาวเห็นไหมมันจะไม่ใช่สีขาวล้วนเนาะก็จะมีไฮไลท์เป็นสีเทาๆนะครับผม ก็ชุดกางเกงก็มีนะเห็นไหม มันจะมีไฮไลท์นิดนึงนะฮะไม่ได้เป็นแบบสีเดียวล้วนเลยเนาะ ตรงข้อเท้านะฮะ ตัวรองเท้าก็จะเป็น รองเท้าสีออกน้ำตาลน้ำตาลเป็นรองเท้าของเขาเลย ที่คาดผม ลงแยกสีมาค่อนดีเลย ผมอะไรก็ ไม่มีนี่ฮะเห็นไหมผมตรงผมก็ยังมีรายละเอียด detail สีนะเห็นไหม ซึ่งผมบอกเลยว่างานแค่นี้ราคา600กว่าบาทลงได้ขนาดนี้ถือว่าไม่แย่นะครับ พูดเลยว่าไม่แย่เนาะ โอเคเราไปดูตรงอุปกรณ์อื่น นี่ ดาบฮารุสเมะ ก็ตรงด้ามดาบก็จะนี่มีแยกสีมาให้เห็นไหมลงลาย detail ลายดาบ เป็นกลกดาบเป็นสีทองนะฮะ ด้ามดาบก็เป็นสีทองตรงฝักก็จะมีตรงนี้สีทองมาให้ เวลาประกอบก็คือประกอบกันเดี๋ยวเข้าไปเลยนี่เนาะโอเค ฐานก็ไม่มีอะไรครับตามปกติก็จะมีรายละเอียดข้างหลัง เห็นไหมบันได ตัวนี้ที่ผลิตที่เวียดนามนะฮะ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่า Make in เวียดนามเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยมันก็ไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะสิไม่ใช่นะครับคือ บันไดมีสายการผลิต ที่หลากหลายนะฮะคือบริษัทเขามีโรงงานผลิตที่เวียดนามแต่ตัวสินค้าเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา เอามาประกอบกันเลยดีกว่าเราจะได้รู้ว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงเนาะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ประกอบรวมร่าง <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูกันเนาะ ก็ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ในท่าถือดาบของเขานะครับจะบอกว่าดาบเนี่ย มันดูยาวกว่านะในกล่องมากเลยหรือในกล่องมันเป็นมุมก็ไม่รู้เนาะเห็นไหมในกล่องมันเหมือนมันสั้นนิดเดียวเองเนาะแต่ดูอันนี้ดิ ยาวมาก นะครับผมก็ จะตั้งโชว์ในลักษณะนี้เนาะนี่ เห็นอย่างนี้เนาะ นะครับ ต้องขออภัยในสถานที่ด้วยนะครับ <laughs> เนื่องด้วยยังมือใหม่เนาะก็จะยังไม่มีสถานที่ ที่มันโอเควันนี้เดี๋ยว ไว้ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆเนาะโอเค ก็นะครับจะเป็นประมาณนี้โอเคมาถึง ความคุ้มค่าเนาะ ต้องบอกว่าความคุ้มค่านี้ทุกคนจะมีไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะสำหรับผมเองอะสำหรับตัวผมเองผมมองว่า600ราคา600ปลายๆถึง700เนี่ยได้งานประมาณนี้ตั้งโชว์ในตู้หรือตั้งโชว์หน้าคอมเนี่ยผมว่ามันก็ คุ้มค่านะครับเพราะว่า หนึ่งเลยตัวงานไม่ได้น่าเกลียดเลยนะฮะตัวงานนี่คือเขาแยกสีมาให้อย่างดีเลย นะหน้าตา ดูดีไม่ผิดเพี้ยนไม่ เอางี้ดีกว่าหน้าตาปกติดีกว่านะโอเค และ ถ้าเป็นแฟน SHAMAN KING อะครับ ผมบอกเลยคุ้มมาก ซึ่งลายเนี้ย ล่าสุดที่เห็นออกมา รวมตัวนี้ด้วยนะจะมีประมาณ3ตัวแล้วก็จะมี อาซากุระโยตัวนี้เนาะฮาโอแล้วก็แอนนานะครับก็จะบอกว่า ถ้าเป็นแฟน SHAMAN KING ก็คงต้องเก็บให้ครบแต่ ข้อเสียเลยนิดเดียวเลยผมตัดตินิดเดียวเลยคือ ถ้าทำมาขนาดนี้แล้วอ่ะทำไมไม่ทำตัวติดตัววิญญาณของอามิดามารุมาด้วย ถ้ามีวิญญาณอามิดามารุนะผมบอกเลยต่อให้ ตัวนี้จะแพงขึ้นอีก 200-300 ผมก็ซื้อเพราะว่าถือว่ามันได้ครบเซตแต่ตัวนี้มันมาแค่โยไง มันก็เลยแบบ ก็ยังไม่สุดเนาะก็สำหรับ ตัวนี้นะผมให้ไปที่4ดาวแล้วกันเนาะถ้าเก็บคะแนนเป็นดาวแล้วกัน โอเคก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวอาซากุระโยนะฮะที่ ก็ตัวมันก็อยู่นี่เนาะ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือพูดผิดหรือข้อมูลผิดพลาดในประการใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ